รสชาติของอาหารไทยนะครับ จะเป็นรสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อน ส่วนผสมของเครื่องแกงจะมีสมุนไพรพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเงี้ยครับนะมันจะเป็น ประโยชน์ต่อสุขภาพของคนทานเนี่ยครับนี่แหละครับที่ว่าเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยที่ว่าไม่เหมือน ชาติใดในโลกแล้วครับมัน อร่อย สุดยอดครับแบบ
เชฟจงกล ผู้รักและหลงไหลในศาสตร์และเสน่ห์ของอาหารไทย เขาคร่ำวอดอยู่ในวงการอาหารไทยมานับ10 ปี และสร้างสิ่งประดิษฐ์ลงบนจานอาหารในแบบสไตล์ไทย จากจุดเริ่มต้น ทำปลาเด็ดผัก ช่วยทำอาหารในครัว ใช้ประสบการณ์พัฒนาความสามารถ เพื่อสร้างสรรค์และดัดแปลง จนมาเป็นสูตรของตัวเอง จากประสบการณ์ด้านอาหารจากที่ต่างๆ ที่ผ่านมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เจ้าพญาสองพญาไทย ชิลเวอร์พาเลสสีลม ยำแซ่บลาดพร้าว ครัวทุ่งหลวง ครัวสวนหลวงสมุทรสาคร บลูคอนเนอร์สุขุมวิท 16 ครัวเรนูจังหวัดน่านและบ้านปากช่อง ได้เป็นแหล่งสะสมประสบการณ์ จนบันดาลให้เกิดเมนูที่เชฟจงกลถนัด ที่เป็นเสน่ห์มัดใจ ให้มีผู้หลงไหลมาลองลิ้มชิมรสแบบติดอกติดใจกันถึงครัวนนทรีในปัจจุบัน
สวัสดีค่ะเชฟสกลนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โหเหงื่อแตกพลักเลยร้อนร้อนด้วยอยู่หน้าเตาแบบนี้นะคะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเชฟสกลแห่งร้านครัวนนทรีค่ะ
ร้อน
และวันนี้เมนูประจำตัวของเชฟคืออะไรคะ
นี่ขาหมูนนทรีนะครับนะ
ขาหมูนนทรี
ส่วนผสมในเมนูที่มีชื่อว่าขาหมูนนทรีก็ประกอบไปด้วย ขาหมูแช่แข็ง ผักชี ที่นอกจากจะใช้ในการตกแต่งอาหารให้สวยงามแล้ว ผักชียังช่วยดับความคาวของอาหารได้หลากหลายชนิด ผักดองที่สดและสะอาดใหม่ทุกวัน มันบดที่บดอย่างละเอียด น้ำจิ้มพริกเขียวรสเด็ด และน้ำจิ้มพริกแดงรสเด็ด
กระเด็นเนาะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขาหมูทอดกรอบเขาจะรับประทานกับอะไรอะคะที่เป็นเครื่องเคียง
จะมีพวกน้ำจิ้มครับพวกมีมันบด
น้ำจิ้ม มันบดด้วย นี่คือ
ขาหมูนนทรีครับผม
ขาหมูนนทรีท่านผู้ชมขาและนี่คือเมนูประจำตัวของเชฟจงกลแห่งครัวนนทรีค่ะสุดยอด